ໃນເກົ່າກິ່ງກວງມືອງໄຕນາວງເກງ້ອງກໍປັນອັນຊີ້ໃຫຍ່ເວຽງລງອັນຫນຶ່ງນັງເກົແລະເມື່ອປ3ປັກ70ນີ້ນັແມ່ນມືສືົມຟາຈາີອຸບເິງກິນເມືອງວຽງກັງຕ້ອງນນວານມືອງກຢມນສດີຕກເປີນໍາລິນທີຜູກສອມດີແລະມກເົເຕົ້ານໍາກໍນໍາມີຈໍານໍເຕ່ງນລິນເປງາມີຫຼຍທງລີປັີ เมียเจ้าีีน้องก้นก้าก้นขายเป็นสายเป็นจุ้มก็าง่ายมาลีตั้งปีตั้งปีปออํำถัดอํำไหวในเอวเน่นา,นาปอกวันให้เวงเกงตองนั่นมีสเทไตได้ลงขาปวกคิงนายลุงอู้ติ่งหน้าแล่นายสเทตลงกันท่ากายงคำป่งเงินนำอยู่หึงจำมาสิป,ปียาวเศร้าปีเลออ่อำไปต้อนมีลุกหักขอดตักมัดเจอนายสเทตลงเสปอกถึงมาเมื่อปีสามปากเจ็ดสิบหกนีนั่น ในสัตเทหลงป้าธงสันเทมาตีในต้องเสียเยวามือเลือนสีม้วนวันังการนั่นไลหันนาลูกใจอ่อนก้นหนึ่งลุงสัตเทหลงจองต่างปัญจลูกว่าใจคุณสามโลในเหย้าแลเขายามป้นกว่าใจคุณสามโลเขาก็เหยามาจอมเลือนจอมปีสัมปอเป็นเหมาฮังลีอาซักปอเลยสิเปียสิเก่าเหยียบเข้าในเศร้า เป็ี่ยนข้าวพ้องสาวเล่าเว,วงเก่งตองมองหันมองใครให้เลยเมื่อเปลี่ยนหอเปลี่ยนหื่นจ้มคุณสามโลในอยู่ใจคุณสามโลเฮาในกว่าเลยก็เป็นตักพวกขันตอบเป็นหยอกพวกขั้นโขกกรปิ่ซุบดูหัวใจขขาใสจึนจา่งหน้าปางยุ่งง่ายไว้แลยก้อยหน้านาั่งสาวก่อนถูกตาถูกใจใจคุณสามโลนั่นเตะไปหันยาในเย้าสาวในเวงเก่งต้องในอันหัวใจตรงค้อน ตอนสีเปินนน้นั่นเตะมีนางอูเปมในเยา้านางหือห้อนางอูเปมเตะไรตั้งหักใจคุณสามโลนั่นมันนั่งกันขัดใจห่างค่งให้เข้มสีเปิลหลัดความให้รีถ่อมเข้าจู้ต่อนายสเทลงกันท่ากายยางในอยู่เยา้านางอูเปมในนางหือ้อเตะไรเมื่อเปลี่ยนลูกไปนายสเทเป็นเม่ใจคุณสามโลนั่นมันนั่งอ่ำข้านอ่ำก้านเจมเจ้าหั่นตอกคำเฮ่อันนายสเทลงหักขหมจมแป้งคัดแยงเหตุการณ์ปัน อ่ำยามอ่ำอยู่ใกล้สู่ใกล้ไฉ่ลาดใหญ่สุขหวานก็มันขัดหูตื้อตลาดนางหื้อเตแม่นทัดใจปู่เฒ่านายเฒ่านั่นมันนังหมอกถึงเต้ๆนายสะเทหลงก็แมนใจแมนขอนางอุเปียมหนาแลขะเฮะลุกไปเต้ๆวาวๆก้อยหนานางอุเปียมขัดใจใส่ขอให้สามโลักตานหือก้นังมาโคใจใสสามโนั่นเต้อ่ำยามมีนางอเปียมสอี ปิกซสมวะนางอูเปียมกันยุ่มกันลัดโตดันฮืกอกอําเฮอเจอสามโลไวคอนมาเลยสามโลอําขั้นหันอําจําจําเสตากโกูเลยหันโกูจังเลยหักนางอูเปียมไว้อยู่แลมีอยู่วันหนึ่งแม่สามโลเฮปวังเจอในเสลาไให้าสามโลเขาเ้าใจมือยามหูหนั้นเมืยนมือนางอูเปียมไปมานั่นในเวียงในเมื่อหันเพล่าใจาอูเปียมใน เมื่อใจหันตีวาสังมันหังงกหัง,หงหลีใกล้ก็ใกล้หมอคือหมอกือ,อยำก้นเท่าก้นเกอเอาเมาวาเต้ลีเออเมื่อวาในใจใจสามโลเต้วนไปหันใครจันให้เขายํำม,มันหึงกุยเย้าใจขุนสามโลจังตอบตีเมมันว่าข้าไปจังวาเมยเอ้ยปนลูกใจไปด้วยแทงเสก่อนคาแลเลมีอยู่วันหนึ่งย้อนกอบใจสามโลกูเลยตีปางเขียกจอมนั่งอุเปยียมไในเล สามโลดจังย้อนอัก้องตีเมมันเสดออกหาก้าขายตามเมืองใต้ปอดของปุ่นในอยู่เยา้าเม่ใจสามโลดสั่งว่ากว่าก็ให้เจ้ามาเอ,อลูกใจกูอ้เปียมวังมาเอือมือสามโลดเลยยินความสั่งเม่มันจึงนั้นตั้งใครขู่ตั้งยินกูไว้อยู่ไว้เสีสามโลดและอัก่องตีเมมันเยา่าไว้นั่นมากาห้องเอาลูกน้องตะเปมันเสียเกีบเวกุ่นโคขายเสว ต่งหางแฮนตักออกข้าตั้งอยู่ย่ามเมื่อกลางไหนแลดอ่อนท่องแม่นออกกลางหาวมานั่นสามล้อแลาลูกน้องมันอยู่กอหับโคย่องต่างลังโวเสอ่อนกันลัดเถินลัดเคยลัดมือปัดองอยู่เยา้าสีงหิงโวาสามล้อเขาเสตะเปกงกลางตรงตั้งในซัมโปคุณลงกว่าจอมหอยจอมลอย สิงนกสิงนวลเขาในกอฮับตอนตองตักส่งสั่งป่อโมอปันจ่องจ่องจอมตั้งกว่ามึงเต้พดหงนั่นรัดเถินรัดคือรัดวานรัดสนกอเปลอมีก้มมนให้ก้นจนแล่เมื่อนั่นกัดเย็ยนหลีเตเตรัดหอยหลอยเฮงก้องคำเกยพ่องปากตายเย้าแล่เข้าตั้งสามโลกเขาซัมโปขึงมากกมือสิบวันเยา้ามือในหอดแผวเว้งมึงใหญ่อันนำปอกไก่โหย่านั่นอยู่ สามโลกเขาก็จังเลยแค่โคตีเทียงกัดเมืองใหญ่เสลามมาลามวาเฮียนโคตาใายในภุกใาอยู่ก็เปือเสียงหิ่งวหิงมากปีกนก้าเขาเก่งต้องมอปันหลงไว้ก็เปื่อเสียงหิงโวหิงมากปีกนก้าเขาเก่งต้องมอปันหลงไว้แลอยู่เจ้านั้นจะมนุนุ์อีกเท่าวันกันมาเหลมาเลียนมาตรมาทำตามเจออันใครซื่อใครขายแล่เจอเฮ็ด หางไอ้เสสาวเล่ามึงใหญ่ก็อดแผวตีปีกนก้ามึงไก่เขานั่นอยู่ปีน้องมึงใหญ่เขาก็ต้องตักขับตอนสามล้อเขาเหมือนหนังปีอ,อกน้องกันอยู่เยา้าถึงมากลังไหนในกาดมึงใหญ่นั่นตีไปป้อมอใครมีเจอใครซื้อเจอใครขายเจอมาด้วยหลายก็ปอกขับกันกว่ามดสามล้อเขาก็ขายป้อมใครตดันยากขั้นหวานล่างคือก็พอสิงมดเยา้า กาเตาวยเยาะกอกอเปยยังกุดขุนใจเขาปีน้องหุ่นซ่องหุ่นซ่องอยู่แล่อมเมินเมื่อซื้นตึกห้างขก้นดีอยู่ลูมเมไนแลในเว้งมองใหญ่ในก่อใจสามโลกจังเลยมาหอบญ่านั่งจา่คำเสียล่อุบความหักเหมาสาวขอความเปี้ยงกันอยู่ปวดหนึง่งอยู่อ่ำป้อหึงใจสามโลกเขาก่อจังเลยผ่าดอ,อกเว้งมืองใหญ่เสียเมื่อนัง่งความมันว่าป้ดดังสุดก่อถึงวันไหนนั่น ເຂົາຕັ້ງ3ໂລເຂົາກໍ່ຊຸດຊຽນ1ເຍົາຊຽນ1ແຜ່ວ1ເຍົາວານ1ເສຮອດເພ້ຕຶງພີ່ນ້ອງໃຕ້ປອດຫ້ອງເຂົາຢູ່ເຊົ້າກິນສຸ້ນຢູແລະໃຈ3ໂລເຂົາຈັງໄລເພ້ຮອດວງທົງເ mao ຢດີທົງເ mao ນແຕກເປື້ສຶງງາຍຄາຍຂາດແລະ3ໂລເົາອໍາປໍໄລยู่ຄຶງສັງ ใครโคข,ขาดลีนาแล่แอมใครผัดถือกับยิ่งทุ่งเมาเขาแล่ผัดหยาพื้นในเป็นสองใจสองข้อสามล้อเขาเสีผัดออกทุ่งเมาวกว่าอยู่เหมาปีก้นก้าเขาเก่งต้องปลาถงเงินถงคำเสียปอกขึ้นนั่นเสียงความเขาปอปั้นลงกว่าจอมลอยหึงมาผักเรือนเศร้าวันสามล้อเขาปีน้องหอดเผาขึ้นเว้งเก่งต้องเย้าเวงงมองโอหังขึ้นกอบสามล้อเขาขึ้นเผาแรตาหน,น้าหมอนออนแข่งองยเงียบไว้นั่นก่อ ทางลีซื้อมาเหมือนเก่าขึ้นอยู่มือสามโลกเขาปอกเผวขึ้นเว้งเกีงตองนั่นมีอยู่วันหนึ่งนายสตทลงกันท่าไกยงเมียนมกแยากําสั่งตอ่อเยาววานในเสหลอมหลอมเขียววอนลัดจัหูลูกใจมันแทงยิ่งเฮ็ดภายใจเฮ็ดน้ำในหนามีน้ำหลาหลาอํำไปมีภายก็อํำไปแม่นก่อนแม่ว่าเมื่อเหลียวในลีมีก็เก็บจู้เก็บหอมเย้าเออลูกใจสามโลสั่งตบตีเม่มันว่า ไปให้เกียบเงินหอมคำไรแทงก่อนกามเากามเฮกโเมมันจังขึ้นว่าเออลูกใจก็อ่ำใจว่าก็เล็กหนาเยาลูหรือมีก็มีกูเยาเออสามล้อจังขึ้นตอบว่าข้าไปจังว่ขคาเมว้ยนั่นมาสามล้อก็หนึ่งอ่ำปอใกล้ติดเฮินเยากูกเมือกูเมือในสามล้อว่นอ่ำปองไรหนังฮือเตอํ่ำไรยงินสังแทงนั่นสามล้อผู้ใครไปเฮิ่นกุย้ย कोई यौ กบนั้น3โรเข้าหางเหี้ยนเอากุนโควูตางสิออกเข้าตางแทงปกซองอยู่เยา3โรเข้ารัดให้1ให้หลายรัดภัยลอยสูงสึกปางลงเยาไล่ค่าค้ําตาน้ําสิขึ้นกุนมุงต้อยหันค้อยมุยน้องบ่เป็นครับเป็นครับจ้อมซับลอยจ้างลงเมืองกึ่งนั้นเป็นอันลีมุงลีล้อมให้ใจปอหิวยอมเป็นกําเป็นกําไว้อยู่ สามล้อเขาหอดเผาเมืองกึ่งเสขาข่โคลามโวเขาตีหิมกกองมู่หลงเมืองกึ่งนั่นอยู่ในเวยงเมืองกึง่งนนนางอุป,ปยมในก็เป็นสาวหางหลีเล่าเสเืนอยู่ก็หนึง่งหางกองงามความก็หวานเหตุการณ์ก็ใกล้สมไว้อิงสเลนินมลีแหละพอหลัหันก็สำปกแขงอกขึ้นสามกัมาพอก็ยองอามันนางเตเตอยู่กุยกาคกนใจในเว่งเมืองกึ่งในอันถูกหูถูกตาถูกมักหัวใจอ่อนนางอุป,ปยมนั่นแต่ นางโอเปี่ยมยังปหันญาก่อนหลักๆลายลมีอยู่วันหนึ่งวายวันตีหิมผังน้ํเตียงนั่นอําูยินแลเลยินสียงความอ่อนและสียงปีอ่อนลองจอมหองนํามาต้องใส่หูจุ้มอูเปี่ยมเขานั่นอยู่อูเปี่ยมเขาตั้งลัดย้าลัดหยอกกันเสเพียวกว่าหิมจํา3โลเขานั่นแลอันอทางนั่นกึ่งกลางเป็นมามือมักตาใสตุ้มเตื้อลมนากันนั่น เนื้อมาโคเจออนำต้นไลวนันเจอพันหักมาสีปวกอนั้นยามนั้นยังยังหักยินพูนเยอะมากเพเดินมากำเลวในเรย้ยาวสามโลกก่อจังไรตักราดต่อนั่งอู้เปี่ยมอยู่ว่านั่งเขาลูกไรมาเต็กกว่าไล่หลนไจุ่มนั่งอู้เปี่ยมเขาจังตอบว่าอ้ออำกว่าไรมาคาเสียงปีปีเขาวานหูหนาแลตั้งใจมาถ่อมอ้อสังว่าปีก็เป่าปีนั่งซ้ำ คุณความจมในแขนเดว,วันผู้แทงกาหือเนาะอุปเปียมจังขึ้นตอบ3ล้อวา่าขะนางอําหองความสิงวันลีเหมือนจังนางเจ้าปีเข้าค่าลอ3ล้อจังขึ้นตอบก้ววาําเลียวว่าซือเฮาอําใจเจ้าปีลงอุปเปียมจังขึ้นวา่าเป้นนั้นว่าหือคลาปี3ล้อเก่งต้องไหนอ้อ3ล้อจังขึ้นถามขึ้นวา่าซือน้องรู้วา่าหือปีทําไปไลหลฮู้อุปเปียมไหนอ้อปี ในใจนอ่อนสามล้ึงลองใจต้งหนึง่งอำเบอนกูเผาเมานิมติ้นคอนตอนเหลือสีกูปอกเยา้าเสียงมีน้ำเต้งผังเวียงมึงกึงแลเสียงหุ่นเสียงโคมาและสาวเขานั่นก็หิมกันอุนมอไว้อยู่เมื่อไงหน้าขาวปังใสใสลับตาก็หันมึนตากกหันอำ่อำอ่ำอกในตาสามล้อไรเย้า,ยามีอยู่วันหนึ่งสามลอ้อยรเท่าัานอู้เปี่ยมแทงตีตาน้ำเตียงนั่นอยู่ ไหวเลยผัดยันหน้าเสในเติบปีในเป็นไว้เมียวหนึ่งเฮอในใจอุเปียมซ้ำเลยเป็นไว้จึงหื้อในเปาะอำพลัดในปีเฒ่าลัดแลอย่าหื้อปีเลยคำใจไว้ให้ปีเปาะเลี้ยงจั่งสีลาอุเปียมอำมอลาดปีเอ๋ยก่อเปอสิ่งน้ำเตงก่อแหงหน้าแลอำได้ยินสิ่งกันลีอุเปียมจังว่าตีน้ำจังลัดตีน้ำเตงนั่นว่าน้ำเตงเอ้ยม่อย่าปีมอถอมปีซำโลสู่ลัดอีกหนึ่งแล น้ําเตงก่อจังไรอามีเสียงมาต่อถึงย่ามมือเหลวในยาวสามลก่อจองไรลัดความหักต่ออูเปียมอยู่เย้าปีไรหักแมนเย้าอู้เปี่ยมอ้ยอู้เปี่ยมจังขึ้นตอบว่าปีโอ้ยกอปีพอปีผัดเมื่อเสีในกูมีอูเปียมก็เลียวก้อยอสามลไรอูเปียมก่อจังไรเกากันเป็นจูหักกันเสไรใจกันกว่าอยู่ย้ แลไว้นั้นมาอยู่อําป้อหึงยามมือตันวันหลีวันนึงในแลจุ้มสโลเขามือ le, ่อหลีเผวห้นนั่งอุเปีม่มตังปอมเอุเปีม่มเขาตักหลีตักจ้ากันเสคุณสาลลัดนี้ลงเลยักกันตังอุเปีม่มในแลให้ป้อเลยเป็นอเปนเนกับรยกันในในยูปออุเป่มจังขึ้นลดดัดตีจุ้มสโลเขาว่าป้อจเขาหักกันเตเตอยู่ในลุงเขาหือเตจังว่าสังอออันเฮือนนังลูกนังเม,งเ,มเตคาออ เขาเปนติไมตองใน3โลอเอาคําจ้อย1,300เหงอัพปันบ่มีนาอุเปียมและโคนนาอุเปียมก็ฮับเอาเสมักมันปันวันป่าแขกผู้เปียม3โลเขาอยู่ถึงมาณวันไปปังแขกใต้3โลเลยนาอุเปียมนั่นคนก็ขึ้นเด็กขึ้น,นวา่าสิ่งความสิ่งหุ่นสิ่งโคซําปอโมปันหลงไว้ในอยู่เขาตั้งหักอุเปียม3โลเขาก็ไล่มาขบปีลือๆเห่า ເມື່ອອຸພຽມຈັບສ in in ັນເທໄລຊີເລີນນັ້ນ3ລໍຄຸກໃຕ້ໄລໂປຕັງມີຕັ້ງເຫີນກິ່ງຕ້ອງຕິຕິໃນເຫຼະນັບດີອຸພຽມຄൈເມືອໃຈເຫີນໃນຢູ່ເຍົ້ອຸພຽມຈັ່ງຄຶ້ຕອບທີ່3ລວ່າບໍມືກມືຊມກັນນັນນາໃນ3ລກພ້ມຈສ อยู่มาวัน1 3โลเลยกูปเปี่ยมค่า2โกดสั่งย้อนให้ป้อมีส่งเท่าเขาเ้าใจปลดปล่อยวางคล่องปันสีวันกันกันโตเลยป้อมีส่งเจ้าก็ให้ให้ค่าเอาคาอ่าใจก้นสอยเสยปลดปล่อยวางคล่องปันสีให้ออกเข้าตั้งอยู่เยาวเข้าตั้งเมืองกึ่งเกงตองนั่นตั้งก็ฮักห่อนสี3โลาขาเ,ออเข้าเตะอําบิบอําเนียดสังปบเข้าตั้งเลยง่งายๆลมๆอยู่ซึบๆเซาๆเปว่าอะไรฮอดแผ่ววิวววว่งเกงตองอยาวในก็ มีเจ้าสามโลโปอะไรหันนังอุปี่ยมเจ้ามาไหนในใจกึดวุ่นโตสะต้นอ,ออกมาสีก็เห็ดเกียงห้องมาแลมาแลกันไปมองหันลุกไปมีอยู่กัมเหลววันไหลตีมาไหนเปิมมองอยู่เอือนในเฮ็ดนันเสียแลถึงมาวันหนึ่งอัมปตันหึงหลักหลักลลในสเทลงกันท่ากายโยงแหนส่งเขาพักใส่เขยมปักไว้ในเขาแล เขียมลงเตียงปักใส่มือเปลี่ยมย่างยามอังคดกินเขานั่นเป็นเขียนยาวในสเต๊ลงก็จังให้ยังว่าอร่อยเมเจอ้ยสูเจ้าหุงเขาเฮ็ดพักอํำด้วยลีลีเขียมสังแลมามีในหวานเขากวาใส่ย,ยาสิเลเมก็เป็นอุปเปียมเตะก็เลยตั้งตกน้ำตาย้อยเสกเจ้าผู้กว่าก้าอํำหูยังมีไหลอํำจางเตึงปางภัยในแลรวอมรอมตึงปางคาใจมันนางสตีอยู่ไปลีลีในอยู่ ถึงมาวันหนึ่งวันสามอรอบเผ่วเฮิรนขึ้นนั่นเงยยินเสียงเมจเจ้าป้องหล่าว่าคิดโม่ปั้นไว้อยู่ก็ฮังก์ือตมานหน้าเยอฐา,านนั่นอันเปิ้นหาปันนำํำเอามีลูกใจก็เหลวก็วายาบเลือกความหนาโมในเซเงย้นความหล่าสสเทหลวงนายกันท่าไก่ยงป้องหล่าไว้จึงนั้นอยู่ก็เป็นสามอรอก็เป็นอันวุ่นควงเต้เต้ซ้ำวัดตีพิษเมในก็เป็นก็เกิดออกเล่ง เลี้ยงรูให้เป็นค้นมาเดีว่าอําตอบเกยไขในกอซ้ำปันเป็นตั้งไม่ใหนาแลก็เป็นสามล้อจังเลย้วนในใจก็เลียวว่ามีเฮ้ากอเป้ไขเฮ็ดให้ลูกใจไลไเล่คานใจต่ใน่ายเฮ็ดสั่งอันมีเฮ้าคาหา,าเอานั่นสุดที่ว่าขา่ามใครไรนหนามีอยู่วันหนึ่งสามล้อจังเลยม่านนอนเสววนอยู่ห้างก้อยเจ้ากาวา่า โอ้เมย์เอ้ยปปอเมย์เข้าเลยหันนาลานอ่อนมาปอในจึงอยู่แค่เมย์เข้าเตะหักเตะอีหลู่เปลี่ยนม,มาอยู่หือ้อกล้วยกาเมย์สามโลเตะอ,อาเป็นมาเมื่อนหนังสามโลมุงมองวนไว้นั่นลาลาปออะไรหันเนอาเปลี่ยนตัวนักต้องเยอะมากก็คือก็อแค่นขั้นหันอัาถูกใจอัาถูกตามันนั่นกล้ยวยเย้ามีอยู่วันหนึ่งสามโลเตออกข้าวตั้งกวาหาเก้าวันไตมึงเหนือแทงแล ังแลมหาู้เปลี่ยมเสรัดต่อูเลี่ยมว่า u เปี่ยมโ้ยตั้เอาในกว่านั่งอําโลสังยวหน้าั่งก็ําเมินกูปอกเยวรูเมื่อเเล็วในตัวงก็อญ่ขึ้นมากูวันเยวในตีຮ u ้เปียมอยู่ u เปียมก็จังขึ้นรัดดีสโลว่าปีกโปกว่ากากําในปอกมเหก็อยา่กว่าเลยทังเยวนามาอยู่ h ิมจําอูเปียมตเสลา u เปียมใจถึงปีอในเสสโลก็จากแล้วกุ่นกาตั้งขายขึ้นหลังมาเส จังเลห้องลาอู้เปลี่มว่าหาอู้เปลี่มปีเจ้ามีเฮียงนั่นปีเด็กคัดใจเจ้าปอกมาหาอู้เปลี่มไว้ไวนานาอู้เปลี่มก็จังเลขึ้นห้องตอบสามล้อว่าเจ้าปอกมานาปีย้อยออกข้าวตั้งให้รดเพนาในเสสามล้อเขาก็จังไลออกข้าวตั้งกว่าอยู่เย้าแลไววนั่นมาหลายวันมีอยู่ในนึงนั่นน่ายลงกันท่าไกายงจังเชววันให้นั่งอู้เปลีม่มยานไกลเฮินเส ลอมแจมเฮ็ดเขียนใส่ไว้ตั้งหลังอู้เปียมแทงอยยาวนายลงกันท่าไกยงก็จังลาดทอู้เปี่ยมว่าลูกยิ่งแม่ก็เตลี้านเออไหนอยู่เฮือนในหองเอานางเขาเฮกว่าเรียนตาน้ําปุ้นแลเมกว่าเรียนเกี่ยวจอนเออเมนาอู้เปี่ยมก็จังถอมเอาควาเมเจ้ามันเสหองเอาตั้งขาใจเขา2-3กเสกว่าเรียนตีตาน้ําปุ้นอยู่ยาวนายกันท่าไกยงึงกอบเตไลครึ่งลองมึกแม่นลองเียกเจ้าเก่าเห่แล ลักหลวมจมซื้อในใจไว้อยู่ไว้หลังรับตาอูปเปียมย้านั่นอําห้องคาเจ้าจก็เลยเสยคึงปวงหางแฮนเฮ็ดเขีเ่ยวใส่อูปเปี่ยมห้างกล้วยมันอยู่ยา้าพองวันใครใจอําให้อําลีลืมตังขี่เสอูปเปี่ยมเขาย้าหยอกตุ้มตอกกันปอกมานั่นย้อนเปอือว่าอําปอูตอนไลหลีจึงในแลบอกในนางอูปเปียมเขาเป็นอันจมซื้อไวเ้เสสิงโคโมอปันลงเข้ากินฮนมายา้า อูเปยียมก็มือผัดเอ้ยก็ผัดคาเจ้าจมันเสยยางขึ้นคุไลเฮิ่นกว่านั่นปานเพราะว่าอ่อนมันจังไลมืดรับสิ่งกว่าแก็หนึง่งพองอูเปยียมยางซิกคุไลขึ้นเฮิ่นกว่าลามอกสีห้าซิกนั่นซิกคุไลจังไลมึนเสยฮักอูเปยียมจังไลตกลงมาแผวเนลินอูเปยียมจังไลหฟ้องว่าอาโลเมโอยในเสขคาเจ้ามันนั่งก็จังไลยินนสิงห้องมันนั่งและคาเจ้ามันตั้งสองกก็จังเนยเลียนมาเสมาเอามันนั่งอยู่ อุเปมก็จังเลยเป็นตั้งนำหูน้ำตาเสลัตติคาเจ้ามันว่าแขนคู่สองคือลาเฮาติบอยู่กว่าแต้อัมลีเฒาเฮามือขึ้นเมืองเฮาเมือเหลวในลาซวยอุเปมตกลงมาเตยัาขากขักหาน้ำเอาหพัดหาตุมม้มไม้ออกเลือดออกยางลืมเตลูกตุ่นมาเสถามหา,ามลอัมมันก็ลองหนึ่งก้ป๋องใจงเน้อปนเฮ็ดเขียนใส่ก้อป๋นนงนึงแลจังอ่อนกันเมื่อขึ้นเมืองกึ่งกำเหลวเา อูเปียมและค่าเจ้ามันจังไลอ่อนกันออกเข้าตั้งเมื <monastery> ่อเมืองกึงอยู่อูเปียมจังไลวนในเจ้ามันว่าปีโอ้ยอูเปียมอําทางเป็นปอกเลื่อนชุดลาปอกในเตอําแลหันกันแทงเย้าหือนอปีอําหูถึงปีมีอยู่แล้วกามูเปียมเปมาให้ตานหนก้อยกาขอความอูเปียมสามลออํายินไรภัก็อํายินไรก็หักอําหันตันเจเมื่อปอกขึ้นนั่นกันยุกกินอ่อนเสไปภายไปเมื่ออยู่เจ้านั้นเยาว ก็เปือวาอะไรตกล่มเสียบแก่นแห้งหนาแลเตื้อเมียนในต้วงในใสอันไรป้าสันธีไว้อยู่นั่นไปตู้ไปเตรียมเรือนมันก็เป็นอันไรเกิดออกมาอยู่เยา้าลูกอู้เปี่ยมก็จังไรหยอดตกมายังอ่ำป้าเสียงห้องเสียงให้ปันเป็นตั้งใหม่หวยตนหนาเจ็บตัวเจ็บใจอู้เปี่ยมอยู่เยา้าอู้เปี่ยมก็กันเยื่นอ่ำไรห้องให้ออกมาปปอกไปเจาเส เอาต่างวัยเนื้อตหลอกเสให้ห้องบอกว่าเป็นลูกใจปอไหนอยู่ย้วอูปิมก็จังเอาลูกมันนา่งตีอ่อมมีสายใจเย้านั่นเสต่างว้เนื้อตหลอกเสจังว่าห้องหาปอใจลาลูกกอ้มเมด้กว่าเย้าไนอยู่ตั้งแต่เมื่ออูปิมหาลูกมันห้องหาปอมันนั่นมาเส้นกต้องร่ออ่อนก็จังไลห้องคืนห้องลองห้องหาปอสามล้อมันเสียงลิบเสียงเหวียวตดถึงยามเมียวในเย้า ลอูปเปี่ยมกอจังไลออกข้าวตังมาถึงเวงเมืองกึ่งเสเมื่อไลหันเมมันนั่นอูปเปี่ยมไลเมมันจังเลียนเข้ากอดกันเซเป็นตังน้ำหูน้ำตาไว้อยู่แลอูปเปี่ยมในกอบไลออกข้าวตังมาเห่อโอนน้นเจอหนากอเปิงนึ่งแลกอบไลออกเลือดออกยางนำหนากอเปิืองนึ่งเมื่อไลหันนาเมมันนั่งนั่นเปลี่ยนอันจะเล็กข,ข้อขมอ่ำจังลาดสังเสกึ่งกลางลืมตัวลับตาลืมเมืองกว่าในองกอดเมมันนั่นเยา้า เลเมอุปียมก็จังเป็นตั้งนำหูน้ำตาเสอห้องลัดต่อลูกมันอยู่ลูกยิงลูกยิงแม่เป็นสังลูกยิงเอ้ยเฮ็ดสังแรกเป็นในลาลูกยิงอ่ำลูกลัดความต่อเมียเย้าลาลูกยิงในเสออุปียมก็จังไลรับตาลุมเมืองกว่าในองกอดเมียมันนั่นกำเหลียวเย้าเลยามนั่นหนังเก่าสามโลอ,ออกข้าวตั้งกว่าก้าปอกอดเผวขึ้นเฮือนเวียงเกียงตองนั่นมือสามโอเผวเฮือนเย้านั่นจังเน็ดเลียนขึ้นเฮือนมาเสถทำตีเมมันว่า แม่แม่อําหันอุปเปี่ยมเข้าลาอุปเปี่ยมเข้ากว่าและเย้าในติเมมันอยู่แลนายกันท่าไกายงจังตอบขึ้นตีลูกจมัน3ลว่าเกาก็อําหู้ลงเขาเป็นสังเขาเดก,กว่าไรยังอํามาลาดเกาแลจองเกาเป็นกวนเปิดด้วยเมเปิ่นก็อําจ้าในตี3ล้ออยู่3ลอ,อยักด้วยไหวด้วยตัย้งไรก็อําหันอู้เปี่ยมเขาแลซ้ํแลหันเลนุก,กโกไว้จอมคูไรน,นันแล3ลจังปองจงลองเมมันเฮ็ดเขียใส่อปเปียมเขา ถึงตีอําอยู่ไล่เสซัมปไลออนกันเมื่อขึ้นเมืองกึงในนั่นสามโลกก็จังเนียดผุยเอาเงินคําในตึกใส่โทงเสลําจําอูพีมเขากําเหลวยา้แลสามโลก,ก็จังไลขีมาออกข้าตั้งมาเสเมื่อสามโลมาแผวตีเถินลึกอันอูเปี่ยมเอาลกมันต่างไว้เนือตุมตลกนันแล เมื่อต้องโลนกออนมินมินแอนเซียนห้อง5ปอมันนั้น3ล้อไร่ไม่อำให้กอน้ำตาไหลตกมาเยาะย้อนกลบ3ล้อปองใจว่าอันนั้นเป็นลูกมันซ้านอยู่3ล้อจังไรทางทีนกต้องโลนนั้นว่าลูกเอ้ยปอมาหาเออมีใจลูกกว่าลืเขียวล่ะมีติไลในอยู่ปิกซัมว่า3ล้ถามตินกต้องโลว่านั่นเสตาก็ต้องแต่คือจังตอบขึ้นความมั่นใจ และลองหักลองเอรู้ลองเจอถึงลองไม่เจออันเป็นมาเนื้อลุกเมกูลองลองนั่นมากับหัดจับหมักโคเจอสามโลกโปตันลุกวันตั้นมือเลียวกันสิบลุกแล่สามโลกก็จังฮิมเนตพัดมาเพิ่เพิ่แต่เฮอเจ้าหอดถึงเมืองกึงในเสถึงตีเอาแห้งมาพกขาดและเอามามั่นใจน,นั่นล่มตายก่อยาวไไวมามั่นใจล่มตายก่อยาวนั่นเสสามโลกก็จังไรย,ยุกตินตั้มเสสิบเข้าตั้งแทง แลสามโลกก็จังเลยไปออกข้าวตังมาลัดหอยลัดลอยหนึ่งจำถึงเมืองกึ่งกาหือ้อหนึ่งใจงถึงใจไม่ก็เปิดไครหันนาก็หักมันใจนั่นหนาเยา้าแลไว้นั่นอัมโปหึงสามโลกก็หอดเผวเมืองกึ่งเสเมื่อจำเผวเฮื่อนนั่งอูปเปียมเขานั่นหันเปินเต๊กน้ำตามเขาก้นซัมโปขึ้นอึกอึกไว้แล้แ่แค้นแทงแหนหมักโคเจือเลือดลงเจ้าเก่า สามปอดตอดปึกๆไว้เยา้าสามโลก็มาแผวนาเฮือนอู้เปี่ยมเขาเสจังไรยางเขาเมื่อในวังเฮือนอู้เปี่ยมเขาอยู่และก้นสามปอดเตรียมปิกไว้แลในวังเฮือนอู้เปี่ยมเขาไนสามโลจังไรถามว่ามาให้สั่งกันคาสามปอดเตรียมลงกว่ามดและมีปลูกก้างก้อนหนึ่งจังห้องสามโลว่าสามลยมานั่งก่อนแลไว้ใจเย็นๆเออใจว่าก็เสียงก็เสียงเย้ารู้ไว้ใจลีลนะีหน้าสามโลยในห้างปีสามโลอยู่ มือสามโ้อเลงินปูก้้งลัดเจิ้งนั้นมันใจซ้ำป้องเงอลงกว่าอําจังลัดความสังนา้าตาอ่อนมันใจย่อยตกลงมาเฮ็ดนั้นเสมันใจเตะถามหาอุ้เปี่ยมิวต่กิกอุ้เปียมวยอุ้เปี่ยมีที่เลยมันใจไขเ,เข้ามือหาอู้เปี่ยมในเฮือนแหลกล้วยหนักคนเจออันนังไปเจอนั้นซ้าอําปันมันใจเข้ามืออยากกว่าสามโลอยากเข้ากว่าเปิร์นลาดเปิ้์นหามซีแต่หือก็สามโ้ออํายินไร จออันไคหันใคหาก็หักนั่นหรือล้วนป้อน,ปอนออกในคอกมาโคเจอมาเยาแเลอันเป้อนกิดของให้กางปานาตุเก่านั่นอ่ำเข้าเจอสังมั่นใจสามโลกให้เข้ากว่าหาอู้เปียมตานเอก็ย้อนเข้าอ่ำปันเข้ากว่าแล่สามโลออกละจังแล้วเ,เงื่นคำปืนเงินปืนคำเสดตึดขาดเสพังเข้าฮอดเพียวติอู้เปียมนอนเย็นไว้นั่นอยู่เผื่อว่าสามโลกปืนเงินปืนคำเยาะก้นอันเฮฮามมั่นใจนั่นก็ ເປັນອັນໃຈຈັບເງິນຄຳເຊອອນກັນກົມເກັບເງິນຄຳຫັງພໍຫັງມັນມື້3ລໍໄລເຂົ້າມາຫັນໂຕອັນນໍີຈອູປຽມັ້ນລແຕ່ເຖຈເຖິງຂໍລີນາລຕັ້ໃ້ຕັງລດກມາວ່ອປຽມยມຍປີມາູປຽລປີແລປີງຖກຍິນູປລດວ່າປີນລດທງແລ້ປຽມໂຍລດປີແລ້ລໍັງ້ອງຕງຫ້ເาສລດທງວ່າປີຕຮັດຖືຢ่ູກວ່າກໍລຽວ ปีเตจอมาเฮ็ดกอนั่งเย้านาอูเปียมวยไปทาปีนาในเสสามล้อเอาข้าวย่ำหลีเมื่อเปิลตึกหิมเอาเงินเอาขำากันนั่นเตียบตัดเจอเสเหดการเอาตูาาตเจ้าเก่าอาปันตีก็หักมันใจกว่าลุ่มลุ่มเยาามันใจก็จัาจางไลเอาเลี้ยวมันเตียยขึ้นตูเจาเ้าเก่าเสจังไรลรับตาลุ่มเมืองกว่าจอมนั่งอูเปียมตีนันกำเริ่มเยาว วายนั่นอําหึงหนายลงกันท่ากายงถึงมาป้าตังไม่กันสามป้องอํานั้นกันสามตาอําเนียงใจสังหนือลงตั้งเฮ็ดเจาเ้าเก่าเสเมาก้าเอามาแคนกลางคุมสามโลเลยนางอูเปียมเสจอมเฮอเฮ็ดเขียนต่อคอดภาปุ้นคงกลางนั่นมาแลจังแลหันลาวอันเลี้ยงอยู่นกลางหาวนั่นเฮ็ดเป็นักีตั้งฮักอูเปียมสามโลเขาเา